สาวกำลังกินปลาซาบะเห็นเส้นแปลกๆต้องหยุดกินรีบโพสต์ถามโซเชียลได้ข้อมูลถึงกับอึ้งทำเอาขนลุกไปทั้งตัวข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวซึ่งได้มีสาวคนหนึ่งนะคะเธอมาโพสต์ในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคค่ะขณะที่เธอกำลังกินปลาซาบะแช่แข็งแต่ผ่าตัวปลาออกมากลับเจอกับเส้นแปลกๆขดตัวอยู่เต็มตัวปลาเธอต้องหยุดกินก่อนจะมาถามว่ามันคืออะไรใช่สิ่งที่คิดหรือเปล่าและคำตอบที่ได้ก็ยิ่งทำให้กินต่อไม่ไหวนะคะโดยสมาชิกในกลุ่มรายหนึ่งได้โพสต์รูปภาพปลาซาบะที่ผ่าครึ่งตัวออกมาข้างในมีเส้นสีขาวๆขดอยู่เธอระบุนะคะว่ากำลังกินอยู่เลยตอนนี้ต้องหยุดเพื่อถามผู้รู้ก่อนค่ะว่าในรูปมันคือเส้นอะไรปลอปลาซาบะไซส์ L แช่แข็งก่อนสมาชิกกลุ่มเข้ามาช่วยไขข้อสงสัยการันตีเลยว่าสิ่งนี้คือพยาธินั่นเองพยาธิตัวกลมอานีซากิสพบมากในปลาทะเลทั่วไปครับหากกินปลาดิบๆที่พยาธิยังไม่ตายจะทำให้ปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนหลังกินเข้าไปประมาณ 1-3 วันแต่ถ้าสุกแล้วจะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายครับปลาทะเลเกือบทุกตัวมีพยาธิทั้งนั้นครับแต่ก็ไม่ค่อยพบกันก็เพราะว่าผู้ขายมีการชำแหละล้างเอาออกให้หมดก่อนจำหน่ายแล้วในกรณีปลาแช่แข็งทางผู้บรรจุคงล้างภายนอกอย่างเดียวครับไม่ได้ผ่าล้างด้านในผู้ซื้อต้องไปล้างทำความสะอาดเองปลาที่มีพยาธิตัวกลมอะนิซากิสถ้าถูกแช่แข็งที่อุณหภูมิต่ำกว่า -35 องศาเซลเซียสอย่างน้อย 15 ชั่วโมงหรือต่ำกว่า -20 องศาเซลเซียสอย่างน้อย 7 วันก็จะทำให้พยาธิและไข่พยาธิตายหมดแล้วครับถ้าเป็นปลาสดนำมาถูกความร้อนมากกว่า 60 องศาเซลเซียสโดยตรง 2-3 นาทีก็ตายหมดแล้วครับแต่ถ้าอยู่ในเนื้อปลาก็ต้อง 10 นาทีขึ้นไปถึงจะตายหมดขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ